สวัสดี FC สถานีตำรวจภูธรปลาปากทุกท่านครับ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปลาปากกันครับ วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา สถานีตำรวจภูธรปลาปาก จังหวัดนครพนม ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวัชรพลสว่างแผ้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปาก ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทมนูนศักดิ์จันวิเศษ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรปลาปาก และพันตำรวจโทสอนพิทักษ์หงสาชุม สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปลาปาก นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจราจรและชุดสายตรวจ ออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจ จุดสกัด เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรม และกวดขันวินัยจราจร ณ จุดตรวจไทรงาม ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม การตั้งจุดตรวจในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ลดอุบัติเหตุทางถนน และส่งเสริมวินัยจราจรอย่างต่อเนื่อง พร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ขับขี่ด้วยรอยยิ้มและความเป็นกันเอง ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้า พันตำรวจเอกจตุรงค์ มหิทธิโชติ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรปลาปาก พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ณ จุดตรวจไทรงาม
การตั้งด่านนะปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ อุปกรณ์ใช้ได้ วันนี้มาตรวจแล้วอุปกรณ์ครบตั้งด่านเป็นไปตามรูปแบบนะก็ขอขอบใจสารวัตรนะก็ท่านรองปอนะฮะที่ ตรงนั้น นะที่ ตั้งด่านไปตามรูปแบบนะโอเคเอา
ต้องยกให้ส
หมวกกันน็อกเด้อ
ระหว่างการตรวจเยี่ยม ท่านรองผู้บังคับการ
เอาบ่มีบอกมาบอกเลยตำรวจที่ไหน
ได้พบเห็นประชาชนผู้สูงอายุ
นะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อก
จราจร
ท่านจึงได้เข้าไปพูดคุยอย่างเป็นกันเอง
จราจร จราจร
พร้อมมอบหมวกกันน็อกให้ เพื่อใช้ในการเดินทางครั้งต่อไป
เอาคุณตาจอดเลยเดี๋ยวจะซื้อหมวกกันน็อกให้เลย
เพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนที่รัก
ซื้อหมวกกันน็อกให้เลย ข้าวนะมือนี้ ผมเป็นรองผู้การนครพนมมาตรวจเยี่ยมด่าน เห็นคุณตาคุณยายไม่มีหมวกกันน็อก นะ
บ่มีแหล้ว
แต่ว่าจริงๆเนี่ย ขับรถผสมกันน็อกนี่ผิดนะ เห็นว่าคุณตาอายุหลายแล้วคือที่บ่มีตังก็เลยสิซื้อหมวกกันน็อกให้เด้อ
ครับ
แต่ว่าผมซื้อให้แล้วต้องใส่เด้อ ต้องใส่เด้ ครับ บ่แม่นมางวดหน้าผ่านด่านมาบ่ใส่บ่ได้เด้ เออ สวมหมวกเด้อ
โอ้ พอดีเลย เว้ย
พอดีเนาะ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดี
บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีเลย
ดีเลยนะ
เออ คัก
เอาเด้อ ตาเด้อ ใส่เด้อ เอาไปเด้อ ครับ
งามแท้เลย
โอ้ ของดีตัวนั้นน่ะ เออ ของพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นให้มา เออ พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงอยู่ร้อยเอ็ด เอา ตา
แต่ว่า
เอา มองเห็นบ่ล่ะ เอาเดินทางปลอดภัยเลยตาเด้อ สวัสดีครับ
โอ้ ใครอยู่รถ
จากนั้นพันตำรวจโทมนูญศักดิ์ จันทร์วิเศษ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปาก ก็ได้ร่วมมอบหมวกกันน็อกแก่ประชาชนอีกหนึ่งราย เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใย และความตั้งใจของตำรวจในการดูแลความปลอดภัยของประชาชน
หมวกกันน็อกนี่มันสิอันตรายพร้อม เออ อันนี้ เออ บ่มีแม่นบ่ เออ บ่มีนี่ มื้อนี้ตำรวจสิตักเตือนแล้วก็สิแจกหมวกพร้อม เอาถอดหมวกอันพร้อม ถอดอันหมวกออก เดี๋ยวสิใส่ให้เด้อ อันนี้เอาให้เลยได้นี่ เอา เดินทางขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก
เพิ่นแจกหมวกกันน็อกมื้อนี้ วันนี้วันดีแจกหมวกกันน็อก เหลือหลายอยู่เด้
เอาเนี่ย เอาไปบัดนี้ โอ้
แจกหมวกกันน็อกมื้อนี้
ยอดเลย
วันนี้วันแจก
ดีใจบ่ตำรวจเอาหมวกกันน็อกให้
ดีใจค่ะ
เออ เอา ขอบคุณหลายๆ เดินทางปลอดภัย ใส่มาครอบเด้อบัดนี้เด้อ
ตำรวจภูธรปลาปากจะยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ทั้งด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกมิติ ฝาก FC ทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ และแชร์เรื่องราวดีๆ จากสถานีตำรวจภูธรปลาปากไว้ด้วยนะครับ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งความปลอดภัยไปด้วยกันครับ